วัสดีครับ วันนี้มีรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยวัดหนองนกยูงนะครับ มานำเสนอนะครับ สวยงามมากนะครับ เล็กกระทัดรัด เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ กล้องไม่ให้โฟกัสเท่าไหร่นะครับ ซูมได้แค่นี้นะครับ ผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ใครเล่นสายนี้ ถ้าพอทราบก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ กับสวัสดีครับ